สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ในช่องกระท่อมศึกษานะครับ เดี๋ยววันนี้แอดจะพาเพื่อนๆพี่ๆมาดูต้นกระท่อมก่อนฝนตกกันนะ แอดเพิ่งจะเก็บใบ ไปเสร็จนะ นี่นะ อันนี้ก็เป็นต้นใหญ่นะแอดก็ไม่ได้ถ่ายให้เพื่อนๆพี่ๆได้ดูกันนานเลยนะแอดต้องขอโทษด้วยนะ เพื่อนๆพี่ๆก็จะเห็นกันนะ เนี่ยนะ ใบก็พอใช้ได้อยู่นะ อ่าเนี่ยนะก็สวยอยู่นะดูกันเพลินๆตานะ แอดก็ ไม่ค่อยว่างนะแอดก็ต้องทำนานะช่วงนี้ ต้องช่วยที่บ้านแอดทำนาพวก พวกกระท่อมอย่างเงี้ยแอดก็ยังไม่ค่อยได้ดูแลอะไรสักเท่าไหร่นะฮะ เนี่ย ใบที่บ้านแอดก็จะประมาณนี้เลยนะ เนี่ยนะใบที่บ้านแอดก็จะประมาณนี้เลยนะ เนี่ย แอดก็ยังไม่ได้ถากหญ้าเลยนะ มีเม็ดออกแล้วด้วยนะ เพื่อนๆพี่ๆก็จะเห็นกันนะมีเม็ดออก แอดก็ยังไม่ได้ตัดเลย ต้นเขาก็สูงหมดแล้วนะ เนี่ย ก็จะ มืดๆนิดนึงครับแอดพามาดูใต้ต้นนะ นี่นะ พาดูเพลินๆตานะ เพื่อนๆพี่ๆมีข้อสงสัยอะไรก็ถามแอดเข้ามาได้นะ อ่าเนี่ยฮะ ก็จะประมาณนี้เลยนะ มันจะมืดๆนิดนึงนะฝนกำลังจะตกนะฮะ อ่าตอนนี้ฝนก็ลงเม็ดแล้วนะ นะฮะ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องกระท่อมศึกษาด้วยนะ เดี๋ยวแอดมีคลิปอะไรดีๆใหม่ๆมาให้ความรู้หรือแอดจะพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆไปดูนา <laughs> ก็ ช่วยดูกันหน่อยนะฮะแอดก็ถ่ายลง แบบแบบวิถีชาวบ้านนะฮะชิวๆ เนี่ยแอดก็อยู่ของแอดอย่างเงี้ย ทำนาปลูกกระท่อม หากบ อะไรอย่างเงี้ย ดักหนู เนี่ยแอดก็ ชิวๆฮะ เนี่ย อ่าเนี่ยฮะก็จะประมาณนี้เลยนะฝนลงเม็ดแล้วนะ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจช่องกระท่อมศึกษาด้วยนะฮะ เดี๋ยวนี้แอดก็ต้องขอตัวไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ